การดีดี ฮะตรงนี้ไม่มีเครื่องอีก
เจ๊
จะไอเอทำไมเนี่ย อันนี้เบียร์หรืออ่านวะแต่เอแบบนี้น่าจะเป็นแมวมา เดี๋ยวนะดนตรีแบบนี้
อยู่ข้างล่างลีเจียน
ไหนวะ เรามาดู อยู่ข้างล่างลีเจียนป้างดนตรีแบบนี้
ลีเจียนลีเจียนถือไม้เท้าอ่ะ
เดอะไบหรือเปล่าไม้เท้าอะ
โดนลงตามกูมาไหม
อ่ะมันเห็นมึงแล้วเหรอ
แล้ว
มันก็ไม่บอกกูได้วิ่งเลย
ตามไป
ไม่มีรูอิน คนที่ปั่นชั้นหนึ่งนั่นใครอะที่ลุกเมื่อกี้
เบียร์
เบียร์เหรออ๋อเบียร์ ปั่นได้กี่คนนะตรงนั้น
เอ่อคนเดียวครับ
อ๋อโอเคโอเค อ่านอ่านพับไม้สไลด์ไม้อยู่ ตีอ่านแล้ว
โดนด้วยเหรอวะ
เฮ้ยว่าอ่านเดทฮาร์ดโดน สูตรจัด
กูจะเลี้ยวรูไหน
อ้าว ไม่เลี้ยวอ่ะ ไอ้ที่อ่านมึงวนอยู่ที่เดิมจนเครื่องกูจะเสร็จอยู่เลยเนี่ย เอาว่ะ อุ้ยตันโดนด้วยหลอดจัดจัด ไม่นะอ่านอ่านกำลังจะมาห้องกูแล้ว มาเลยกูพูดเล่นกูพูดเล่น มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย ไปแล้วมาเลย เครื่อง เครื่องเบียร์กี่เปอร์แล้วอะโอเคผมไม่ถามแล้ว
มีเสาขาว
โอเคมีเสาขาวก็ระเบิดเครื่องพลอย
ไม่ทันระเบิดแล้ว
เอาเว้ยว่าโอ้ยอ่านดูคนเดียวสามเครื่องเลยอ่าน ไปไหนดีวะเนี่ยอันเราอ่านไปแขวนไหนวะไม่มีบาร์บีคิว เดี๋ยวไบเห็น <laughs> เห็นกูเห็นพลอยเลย
ตอนแรกจะวิ่งไปตรงกระโจมวิ่งไม่ทันนะ
มาไล่พลอยหรือไล่ผมอะ มาไล่พลอยนี่หว่า ช่วยอ่าน ไล่พลอยจริงวะจริง ไล่พลอยก็เฮียแล้วอยู่หลังกูนี่หว่า
เบียร์ เบียร์จะถึงอ่าน
ปีนเล็กลูกกู หน้าต่างมันไม่ล็อกเลยกูไม่ได้กระโดด เหี้ยเดี๋ยวนะไปซ้ำไม่อ่านเหรอวะ เดี๋ยวนะอ่านมันเห็นจริงไหมเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นยังไม่เห็น
โอเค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  โอเคมันเห็นกู อุ้ยไม่โดนเพื่อนโทษที
เครื่องมันอยู่ไหนหมดวะ
ไม่นะกูโดนเดอะไบไล่กระทืบอยู่ อ้าวชิบหายแล้วทางตัน
เสร็จอีกหนึ่ง
ปล่อยกูที กูเบื่อแล้ว วิ่งวนกลับมาที่เดิมอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่ไหวแล้ว
เอ้าไม่แขวนไหนวะน่ะ
แต่เสาขาวไง เฮ้ยเห็นป่ะน่ะ อ้าว ทุบเครื่องเห็นเห็นคนในห้องผมว่า อ้าวไม่เห็นเหรอ
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
มา อุ้ยตึกตึกกลับมาแล้วไปแล้ว
เอ๊ะ
คนละฝั่งเลยเบียร์
สวย
เออ
กูตายแล้วเอื้อ กูจะไปไหนได้ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพลอยพลอยพลอยทำอะไรอะ
วนเก้าเก้า
ไม่ไม่มันเอาผมไปแขวนประตูใครไม่รู้อะมันเอาผมไปแขวนประตูไหนไม่รู้อะ
อันนี้เราเราต่อ
เปิดตู้เลยเปิดตู้เปิดตู้
เปิดเลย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  เปิดเลยเปิดเลย ออกเลยออกเลยเบียร์เฮ้ย
เบียร์เบียร์ออกไปเบียร์ออกไปเบียร์เบียร์ออกไป
ไอ้นั่นอ่านอ่านนั่นอ่านนั่นอ่านนั่นอ่าน
อ่าน
โอเค
นั่นมาได้อ่าน
อ่านอ่านอ่าน
นั่นมันในอ่านนั่นมันในอ่าน
กู quest โอดอีกแล้ว
อ๋อพลอยทำคือช่วยคนตอนจบเกมใช่ไหม
โทษโทษ จังหวะนั้นมันเลี้ยวมันเลี้ยวไปแล้ว
เจอ เจอ เจออ่านสติล อ๋อมีหายตันไวก็ว่าทำไมตามกูมาทัน พับแล้วพับไม้เสร็จปุ๊บไม่วิ่งตามมาต่อ ตีแป๊บโปรแกรมมัน